สวัสดีครับเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand คุณผู้ฟังคุณผู้ชมคุณอมรรัตน์สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะคุณดนัยคะสวัสดีคุณผู้ฟังทาง FM 98.5 นะคะคุณผู้ชมทาง Spring News ทุกท่านค่ะวันนี้วันศุกร์นะคะ30 กันยายน 2559 กับเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand นะคะวันศุกร์สิ้นเดือนและก็วันสุดท้ายของข้าราชการหลายๆคนด้วย
ครับ แต่อีกนัยยะหนึ่งเขาเรียกว่าวันนี้เป็นวันล้างท้อง
ใช่
เพราะวันพรุ่งนี้เป็นวันกินเจ
เริ่มเทศกาลกินเจนะคะ 1-9 ตุลาคมค่ะ
กินเจมันก็เหมือนกับเข้าพรรษาใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
นัยยะของมันสาระของมัน
ใช่ค่ะถือศีลกินเจ
ครับ
งดทานเนื้อสัตว์
ครับถ้าเข้าพรรษาสัญลักษณ์ของมันก็คืองดเหล้าเข้าพรรษา
ชัดเจน
แต่ถ้าจะกินเจ
งดเนื้อสัตว์
สัญลักษณ์ของมันก็คืองดเนื้อสัตว์สัก9 วัน
ใช่แล้ว
จะเกิดคุณูปการกับชีวิตและร่างกายตัวเอง
ถูกต้องเพื่อสุขภาพที่ดีด้วยนะคะเดี๋ยวนี้กินเจก็เพื่อสุขภาพด้วย
ประมาณนั้น นะครับ ดังนั้นเทศกาลเวียนมาทีไรดังนั้นกินเจเวียนมาถึงมันน่าจะเป็นเทศกาลเป็นห้วงเวลาแห่งความ
สงบนิ่ง
ชีวิตดีๆใช่ไหมครับ
สงบนิ่งสงบจิตสงบใจอะไรแบบนี้
แต่มีคนไม่ยอมสงบปาก
ทุกครั้งของเทศกาลกินเจจะต้องมีดราม่าเกิดขึ้นไม่รู้เป็นอะไร ใช่ไหม
เรื่องของเรื่อง
<laughs> เรื่องของเรื่อง
เอาละครับ เรื่องของเรื่อง ระบุชื่อเขาได้ใช่ไหมครับ
ถ้าดูจากภาพก็ชัด
มีเซเว่นสาขาหนึ่ง มีร้านเซเว่นสาขาหนึ่ง
ละค่ะ
มีตู้ขายอาหารเจ
ถูกต้อง
ที่หน้าตู้แปะข้อความว่า
ใจไม่สะอาดอย่าริอาจมากินเจ
นั่นแน่
แรงไปไหม
ในบัดดล ดราม่าแอดดิกก็หยิบฉวยเอาภาพนั้นไปโพสต์ พร้อมกับข้อความ กินเพื่อสุขภาพก็ไม่ได้เหรอ
อันนี้ตอบโต้ข้อความที่ติดอยู่หน้าอาหารเจเนี่ยแหละคนจะกินก็ชะงักเหมือนกัน
ตอบโต้ แต่ในบัดดล ไม่ได้จบแค่นั้นนะ
แน่นอนค่ะ
ในบัดดลไม่ได้จบแค่นั้นนะครับโอ้โห พื้นที่แสดงความเห็น
มากันรัวๆเลย ภาษาโลกออนไลน์บอกว่ามากันรัวๆก็คือโอ้โหคอมเมนต์กันหลากหลายทีเดียวค่ะ
เยอะมาก ยกตัวอย่างเช่นอย่าให้รู้นะสาขาไหน จะแจ้งบริษัทให้ไล่ออกไปเลย
อันนี้
อย่างเช่น
อย่างเช่น
อ่ะลองดูตัวอย่าง
เขาก็มีการอธิบายนะบอกว่าบางคนไม่ได้กินเพราะรักษาศีลนะแต่อยากกินเพื่อสุขภาพหรือละเว้น การกินเนื้อสัตว์แค่ช่วงสั้นๆแค่นี้เองจะไปซีเรียสอะไรนักหนาขนาดประเทศจีนแท้ๆเขายังไม่เหยียดหยามขนาดนี้เลย
เอา
หลากหลายมุมมอง
ดราม่ากันประมาณนั้นเนี่ยนะครับเอาดราม่ากันประมาณนั้นก็แล้วกันนะครับแม่ จะกินเจทั้งทียังอุตส่าห์มีดราม่ากับเขาด้วยเหลือเชื่อเลยคนไทยประเทศไทย
อืม
แต่ผมก็ไม่ทราบนะว่าไอ้ป้ายหน้าตู้อาหารเจในเซเว่นสาขาหนึ่งนั้นนะครับ
อืม
มันเป็นความคันเป็นความขันของผู้จัดการสาขานั้นๆ
เออ
หรือเป็นความคันความขันของคนที่บริหารจัดการแคมเปญแต่ละห้วงเวลาแต่ละฤดูกาล จากส่วนกลางของเซเว่นผมไม่แน่ใจ
อันนี้ตอบไม่ได้นะคะเซเว่นเท่านั้นที่รู้ดีค่ะ
อีกครั้งสิครับนำขึ้นจอได้อารมณ์ดี
เออ
อารมณ์ไหน
อืม
ใจไม่สะอาดอย่าริอาจมากินเจ
อืม
แน่
คนจะกินเจนี่ชะงักเลยเอ๊ะตัวเองใจสะอาดหรือเปล่าจะกินได้ไหม
แน่ แน่ เอาน่ารักดีน่ารักดี
ไปตรวจสอบสิไม่ต้องไปตามล่ากันนะว่ามันอยู่สาขาไหนยังไง
อย่าไปล่าแม่มดเลย
เออ
แค่นี้ส่วนกลางของเซเว่นเขาก็รู้ละประเดี๋ยวเขาก็คงจะแก้ไข
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเขาจัดการแน่นอนนะคะเรื่องแบบนี้ค่ะ
ผมเชื่อว่าเดี๋ยวเขาแก้ไขนะครับ อ่ะจบไปหนึ่งดราม่า
จบไปดราม่ากินเจ
คราวนี้มาเรื่องจริงๆไม่ใช่ดราม่า
ค่ะ
ยึดจริง
ยึดจริง
ยึดจริงๆ
เหรอคะยึดอะไรคะยึดจริงๆนี่ยึดอะไรคะ
4 คดียึดทรัพย์ที่นักเลือกตั้งอาชีพต้องจดจำไปจนชั่วชีวิต
ค่ะ
เมื่อวานศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีคำพิพากษา
ค่ะ
ยึดทรัพย์เป็นบ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดอ่างทองมูลค่า60ล้านบาทของคุณสมศักดิ์ปริศนา16ล้านบาท
ค่ะ 16 ใช่ค่ะ
เป็นบ้านของคุณสมศักดิ์ปริศนานันทกุล
ค่ะ
ประธานที่ปรึกษาพรรคชาติไทยพัฒนา
ตอนนั้นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาในสมัยนั้นนะคะ
ครับ
ที่มีการชี้แจงยื่นทรัพย์สินนะคะณขณะนั้นค่ะ
ก็ต่อสู้กันมาอย่างยืดเยื้อยาวนาน ในส่วนของคดีถอดถอนก็ไปที่สนช.สภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ค่ะ
เรื่องของเรื่อง นะ
อืม
เขาบอกว่าคุณสมศักดิ์เนี่ยไม่ได้แจ้งบัญชีทรัพย์สินบ้านหลังนั้น
ใช่
และในเวลาต่อมาเขาก็ตั้งประเด็นว่า คุณสมศักดิ์เนี่ยร่ำรวยผิดปกติไม่สามารถชี้แจงได้ว่า
ที่มา
ที่มาของเงินที่นำมาใช้ในการสร้างบ้านหลังนั้นมูลค่า60ล้านบาทนั้น16ล้านบาทนั้นนะครับ
16 ค่ะ
มันมาจากไหนมาจากไหน
มาจากไหน คืออธิบายที่มาของเงินไม่ได้เนี่ยแหละก็เลยจะต้องถูก
มาจากไหน มาจากไหน
ตีความนะคะสรุปออกมาว่าร่ำรวยผิดปกติ
จุดเริ่มต้นมาจากคณะกรรมการปปช.
ค่ะ
เมื่อชี้มูลความผิดเรื่องก็ไปสองทาง
แน่นอน
ทางหนึ่งนะครับก็ไปที่สนช.สภานิติบัญญัติแห่งชาติเพื่อถอดถอนออกจากตำแหน่ง
ตามขั้นตอน
ซึ่งจะเป็นผลให้ถูกตัดสิทธิทางการเมือง5ปี
อืม
เพราะร่ำรวยผิดปกติ
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ถูกค่ะ
อีกด้านหนึ่งนั้น มันก็เป็นเรื่องของการยึดทรัพย์ยึดทรัพย์นั้นให้ตกเป็นของแผ่นดิน
ถูกต้องเพราะไม่สามารถชี้แจงได้
ก็แยกไปที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
แผนกคดีอาญา
เมื่อวานก็ตัดสินใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะอ่านคำพิพากษาเรียกว่าได้ว่ามีมติเอกฉันท์เลยยึด16 ล้านนะคะมูลค่าของบ้านหลังนี้ที่มีการก่อสร้างค่ะ
ย้ำอีกครั้งนะครับเพราะไม่สามารถแจกแจงได้ว่าไอ้เงินที่มาของเงินที่ใช้ในการก่อสร้างบ้านหลังนั้น ที่มาของเงิน16ล้านนั้นมันมาจากไหนมาอย่างไร
อธิบายแล้วอาจจะไม่เคลียร์
ที่อธิบายมามันฟังไม่ขึ้นมันไม่เคลียร์
ใช่มันฟังไม่ขึ้นนั่นแหละ
ดังนั้น ยึด
ตกเป็นของแผ่นดิน
นี่ก็คือประเด็น
เป็นหลักตามปกติ
ทีนี้เอาละครับเรามาเรียงกันสักนิดหนึ่งนะครับ
ย้อนหลังกลับไปดูซิที่ผ่านมามีคดีอะไรบ้าง
ผมหมายถึงเฉพาะคดียึดทรัพย์นักการเมืองที่ยึดทรัพย์โดยคำพิพากษาของศาล ฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเอาเฉพาะตรงนี้นะครับ
ฎีกาแผนกคดี นักการเมืองนะย้ำว่าเป็นนักการเมือง
จะยึดทรัพย์โดยอำนาจของคณะปฏิวัติคณะรัฐประหารชุดไหนไม่เกี่ยว
แต่นี้เป็นคำพิพากษาของศาล
ตรงนี้โฟกัสเฉพาะศาลฎีกานะครับ
ค่ะ
มีอยู่4คดีด้วยกัน
ที่ไล่เรียงมาได้นะคะล่าสุดก็4คดีด้วยกันคดีแรกน่าจะจำกันได้ใช่ไหม
ครับอัพคดีที่1
ค่ะ คดีแรกค่ะคุณรักเกียรติสุขธนะนะคะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
ถูกยึดทรัพย์
233 ล้านบาทเมื่อปี 2546 ค่ะ
คดีที่2
คุณทักษิณ ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีค่ะถูกยึดทรัพย์ไป 46,373 ล้านบาทเมื่อปี 2553 ค่ะ
คนที่3
คุณณัฐกมลนนทโชคนะคะลูกสาวคนสนิทของบิ๊กจิ๋วหรือพลเอกชวลิตยงใจยุทธนะคะถูกยึดทรัพย์ไป68 ล้านค่ะเมื่อปี 2557
อธิบายนิดนึงนะครับคุณณฐกมลนนทโชตินั้นเป็นลูกสาวของพลเอกสำริดนนทโชตินะครับเป็นคนสนิทของพลเอกชวลิตยงใจยุทธนะครับ
ค่ะ
เขาสงสัยกันว่าไอ้ความมั่งคั่งบางส่วนของบิ๊กจิ๋วเนี่ยถูกนำไปซุกไว้ในชื่อในที่ทางต่าง
คนสนิทก็เป็นหนึ่งในนั้น
ๆอย่างเช่นไปซุกไว้ในชื่อของณฐกมลนนทโชติดังนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
ก็เกิดการไล่เรียงทรัพย์นี้ณฐกมลนนทโชติ ได้จากไหนได้มาอย่างไรได้มาเมื่อไหร่ ไอ้ที่แจกแจงมาฟังได้หรือไม่
นั่นแหละค่ะ
หรือใครมาฝากให้เก็บไว้
นี่แหละค่ะจึงเป็นเหตุที่ให้คำพิพากษาออกมาถูกยึดนะคะ
ในที่สุดนะครับ68ล้านบาท ที่อยู่ในชื่อณฐกมลนนทโชติจึงถูกยึดตกเป็นของแผ่นดิน
เมื่อปี 57
ชัดเจนนะฮะ
อันนี้ชัดเจน
ไปกันที่คดีที่4ครับ
ก็ล่าสุดเลยนะคะคุณสมศักดิ์ปริศนานันทกุลค่ะในสมัยเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะถูกยึดทรัพย์ไป16 ล้านบาทที่เป็นบ้านที่อ่างทองนะคะปีล่าสุดก็คือเมื่อวานนี้แหละ 2559 ค่ะ
ย้ำนะครับนี่ก็คือ4คดียึดทรัพย์โดยศาลฎีกา ที่นักเลือกตั้งอาชีพทั้งหลายต้องจดจำไปจนชั่วชีวิตนะครับ1รักเกียรติสุขธนะ2ทักษิณ ชินวัตร3ณฐกมลนนทโชติ4สมศักดิ์ปริศนานันทกุล เอาละครับ
ฝากไว้จดจำนักการเมืองทั้งหลายนี่เป็นคดีตัวอย่างที่มีผลสำเร็จให้เห็นกัน
ครับด้วยความเคารพครับกลับเรียนดังนี้ครับ ที่จริงผมคิดว่าเรื่องร่างรัฐธรรมนูญมันควรจะจบ แต่ในที่สุดมันก็ไม่จบมันถูกต่อยอดด้วยอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์ประธานกรทคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญและถูกต่อยอดโดยคุณแหล่งข่าวที่ประสงค์จะเปิดข่าวแต่ไม่เปิดหน้า
ค่ะ ให้ข้อมูลแต่ไม่ต้องการระบุตัวตน
อาจารย์มีชัยฤชุพันธ์บอกว่าคำวินิจฉัยของศาล รัฐธรรมนูญเรื่องร่างรัฐธรรมนูญที่มีการปรับแก้โดยผนวกเอาคำถามพ่วง ที่ผ่านประชามติเข้าไปด้วยนั้น เป็นคำวินิจฉัยที่เกินคำขอให้วินิจฉัย เอา
ตีความเกินคำขอหรือเปล่า
ขณะเดียวกันคุณแหล่งข่าวที่น่าตบปากนะ เพราะ แจกข่าวแต่ไม่ยอมเปิดหน้า ไม่รู้จะปิดหน้าปิดตาทำไมทำตัวเป็นชายชุดดำไปได้
เสี่ยงไงเสี่ยงไง
ปิดหน้าปิดตา
<laughs> สุ่มเสี่ยง
ก็คนในกรทนั่นแหละ
อย่าไปโฟกัสชัด
เริ่มออกมาโยนประเด็นอยากเหลือเกินอยากจะขอเจอศาลรัฐธรรมนูญสักครั้งหนึ่ง
อยากจะเคลียร์ไง
หรือไม่ อยากจะทำ เป็นหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษรไปถึงศาลรัฐธรรมนูญสักฉบับหนึ่ง ขอทราบเจตนารมณ์ในคำวินิจฉัย ให้มันชัดกว่านี้จะได้ปฏิบัติได้
เขาเรียกว่าขอเคลียร์
ขอเคลียร์
ใช่เรียกว่าขอเคลียร์กัน
วินิจฉัยเกินคำขอหรือเปล่า
แล้วทำไมออกมาแบบนี้
ไอ้ที่ขอให้วินิจฉัยวินิจฉัยแล้วหรือยัง ไอ้วินิจฉัยอย่างนี้เขียนคำวินิจฉัยอย่างนี้จะให้ปฏิบัติอย่างไร ว่ากันไปเกิดอาการสะบัดสะบิ้งเล็กๆ ในบางกลุ่มในบางคนในกรท
ในกรท.บางคนไม่เคลียร์
ดังนั้ นในช่วงหน้า เรา
จะไปขอเคลียร์กับ <laughs> ศาลรัฐธรรมนูญแล้วกัน ไปช่วยเคลียร์ให้ก่อนนะคะช่วงหน้ามาติดตามกันนะคะช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
ในช่วงหน้าครับในช่วงหน้าครับ